ยินดีต้อนรับสู่ The Midnight Room ห้องหลอนตอนเที่ยงคืน
คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่อาจรบกวนจิตใจผู้ฟัง มีการกล่าวถึงความเชื่อพื้นบ้าน ความตาย ปีศาจ ความรุนแรง และเหตุการณ์สยองขวัญ ไม่เหมาะสำหรับเด็ก และผู้ที่มีความอ่อนไหวต่อเนื้อหาแนวดังกล่าว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
ในโลกนี้มีบางคดีที่ตำรวจไม่เคยไขปริศนาได้ และบางคดีไม่ได้จบเพราะคนร้ายตาย แต่เพราะคนร้ายไม่ใช่มนุษย์ The Wednesday Strangler หรือฆาตกรวันพุธ คือชื่อที่ชาวจังหวัดซากะ ประเทศญี่ปุ่น เรียกฆาตกรต่อเนื่องที่พรากชีวิตหญิงสาวถึงเจ็ดราย จุดร่วมที่น่าสะพรึง ทุกเหยื่อหายตัวไปในวันพุธ และทุกศพถูกพบในสภาพเหมือนกัน มือถูกรัด เสื้อผ้าถูกเปลี่ยน ใบหน้าแห้งซีด และรอยเชือกรัดคอที่ตอกลึก แม้ผ่านไปกว่า สี่สิบ ปี ตำรวจยังไม่เคยหาตัวคนร้ายเจอ และคืนหนึ่ง นักข่าวหนุ่มผู้กล้า เดินเข้าไปในป่าที่เคยพบศพเหยื่อรายสุดท้าย เขาหายตัวไปในคืนวันพุธ ไม่มีใครพบเขาอีกเลย เสียงกระซิบสุดท้ายของเขาในเครื่องบันทึกเสียง ฉันเห็นมัน มันยืนอยู่ใต้ต้นสน จ้องมาที่ฉัน เหมือนกำลังนับถอยหลัง เรื่องจริงที่อาจหลอนคุณไปตลอดคืน
เมืองซากะ ประเทศญี่ปุ่น เมืองเล็กๆที่แสนสงบ โอบล้อมด้วยภูเขาและทุ่งนาเขียวขจี เหมือนเป็นสถานที่ที่ไม่มีวันเกิดสิ่งชั่วร้าย แต่ใครจะรู้ว่าที่นี่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จะกลายเป็นเวทีของฆาตกรต่อเนื่องที่น่ากลัวที่สุดรายหนึ่งของญี่ปุ่น คดีแรกเกิดขึ้นในคืนวันพุธ หญิงสาววัย ยี่สิบ ปี ชื่ออาซาโกะ พนักงานบริษัทเล็กๆในตัวเมือง คืนนั้นเธอเลิกงานดึกกว่าปกติ เธอโทรหาเพื่อนสนิท บอกว่าเหมือนมีคนตามหลังมา เสียงขาดหายไป สัญญาณโทรศัพท์จบลงอย่างกระทันหัน วันรุ่งขึ้นไม่มีใครพบตัวเธออีก ผ่านไปสามสัปดาห์ ชายแก่คนหนึ่งออกไปเก็บหน่อไม้ในป่าชายเขา และพบร่างของอาซาโกะ เธอนอนแน่นนิ่งกลางลานหญ้า มือทั้งสองข้างถูกมัดด้วยเชือกสีแดง ใบหน้าแห้งซีด เหมือนไร้เลือด ลำคอมีรอยรัดลึก เสื้อผ้าของเธอไม่ใช่ชุดที่หายตัวไป แต่เป็นชุดกระโปรงลายดอก ที่ตำรวจไม่พบที่มาของชุดนี้ ไม่มีร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ ไม่มีรอยต่อสู้ ราวกับเธอยอมตายโดยไม่ขัดขืน ตำรวจในซากะสับสน นี่เป็นฆาตกรรมครั้งแรกในรอบสิบปีของเมืองนี้ พวกเขาสรุปว่าเป็นการฆาตกรรมโดยไม่เจตนา คนร้ายน่าจะเป็นคนรู้จัก คดีถูกเก็บเข้ากรุ จนกระทั่งเดือนถัดมา หญิงสาวอายุ ยี่สิบแปด ปี ชื่อมาซาโกะ หายตัวไปหลังเลิกงาน วันพุธ เพื่อนบ้านบอกว่า เห็นเธอกลับถึงบ้าน แต่หายตัวไปทันทีหลังเข้าห้อง ร่างของเธอถูกพบสองสัปดาห์ต่อมา ในป่าห่างจากตัวเมือง สี่ กิโลเมตร เธอถูกมัดมือด้วยเชือก ร่องรอยรัดคอเหมือนรายแรก และที่สำคัญ สวมชุดกิโมโนสีขาวที่ไม่ใช่ของตัวเอง ชาวบ้านเริ่มพูดถึงคำสาป บางคนลือว่าเคยเห็นเงาของชายรูปร่างสูง ยืนอยู่ข้างป่าทางตะวันตก ทุกวันพุธ ตำรวจเริ่มตื่นตัว เหยื่อรายที่สามคือ ยูริโกะ อายุ ยี่สิบสอง ปี หายตัวไปหลังเลิกงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง วันพุธ
เดือนต่อมาเหยื่อรายที่สี่โผล่อีก เรื่องนี้ยังอีกยาวไกล และความลับในป่ายังคงรอให้ใครบางคนเข้าไปค้นพบ ในป่านั้นมีเงาบางอย่างกำลังจ้องมองกลับมา วันพุธในจังหวัดซากะ กลายเป็นวันต้องคำสาปหลังเหยื่อรายที่สามถูกพบ ตำรวจเริ่มเชื่อแล้วว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฆาตกรกำลังเล่นเกมกับเวลา และเวลาของเหยื่อคือคืนวันพุธ ในปี หนึ่งเก้าแ
แปดสิบ หญิงสาววัย สามสิบเอ็ด ปี ชื่อโทโมโกะ พนักงานร้านขายผ้า หายตัวหลังเลิกงาน วันนั้นใช่ วันพุธ มีคนเห็นเธอเดินกลับบ้านตามถนนสายเดิม ห่างจากจุดพบศพรายก่อนหน้าเพียง สามร้อย เมตร แต่เธอไม่เคยถึงบ้าน ผ่านไป สิบเก้า วัน ร่างของโทโมโกะถูกพบในป่าอีกครั้ง มือถูกมัดด้วยเชือกไนล่อน ลำคอมีรอยรัดลึก เหมือนเหยื่อทุกราย สิ่งที่ทำให้ตำรวจสะดุดตา คือเสื้อผ้าของเธอ โทโมโกะไม่ใช่คนใส่เสื้อสีฟ้าอ่อน แต่ร่างของเธอถูกเปลี่ยนชุดเป็นเสื้อเชิ้ตผู้ชาย เสื้อผ้าที่ไม่ใช่ของเธอ ฆาตกรจงใจเปลี่ยนชุดให้เหยื่อ หรือกำลังแต่งตัวให้ใครบางคน การเปลี่ยนเสื้อผ้าเหยื่อไม่ได้พบแค่รายเดียว
รายที่ห้า เอมิ หญิงสาววัย ยี่สิบหก ปี ถูกพบกลางทุ่งนานอกเมือง มือมัด ลำคอถูกรัด แต่ครั้งนี้มีของสิ่งหนึ่งวางข้างศพ คือตุ๊กตาไม้ขนาดเล็กในชุดกิโมโนสีดำ ไม่มีใครรู้ว่าตุ๊กตามาจากไหน มันเก่า สีซีด คล้ายของโบราณ นักสืบเริ่มตั้งสมมติฐานใหม่ บางทีฆาตกรอาจมีพิธีกรรมบางอย่างที่ต้องทำกับศพทุกศพ ไม่ใช่ฆ่าเพื่อความใคร่ ไม่ใช่ฆ่าเพื่อความแค้น แต่ฆ่าเพื่อพิธีกรรมที่ต้องทำให้ครบเจ็ดคำว่าเจ็ดในศาสนาโบราณของญี่ปุ่น หมายถึงการกลับชาติมาเกิด หรือฆาตกรกำลังพยายามทำพิธีส่งวิญญาณ
คำถามมากมาย แต่ไม่มีคำตอบ ฆาตกรเหมือนผีที่เดินในเงามืด ไร้ร่องรอย ไร้เสียง แม้แต่กล้องวงจรปิดก็ไม่จับภาพใดๆได้เลย คืนวันพุธ ชาวบ้านในซากะปิดบ้านเงียบ ไม่ออกไปไหน ผู้หญิงนอนกอดพระเครื่อง หวังรอดจากเงาแห่งความตาย บางคนเล่าว่าเห็นชายชุดดำยืนกลางป่า ใกล้จุดที่พบศพในคืนวันพุธ สูง ผอม เงาไม่เคลื่อนไหว เหมือนรอใครบางคน หรือบางอย่าง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะทุกคนรู้ว่า ใครที่เห็นมันจะไม่กลับออกมาอีก เหยื่อรายที่ หก ปรากฏขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปี ชื่อมิกกิ หายไปกลางคืน คืนวันพุธ เธอกำลังจะไปซื้อข้าวเย็น แต่ไม่เคยกลับมา ศพของเธอถูกพบอีกสามสัปดาห์ถัดมา ครั้งนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ร่องรอยมัดมือหรือรอยรัดคอ แต่คือใบหน้าของเธอ ยิ้ม รอยยิ้มแปลกประหลาด แข็งค้าง เหมือนถูกบังคับให้ยิ้มก่อนตาย และข้างศพมีชุดเด็กสีขาว ขนาดเล็กกว่าตัวเธอมาก ชุดของใคร คำถามนี้ไม่มีคำตอบ นักข่าวเริ่มตั้งชื่อคดีนี้ว่า Wednesday Strangler ฆาตกรที่เลือกลงมือเฉพาะวันพุธเพียงวันเดียวเท่านั้น ตำรวจสืบเท่าไหร่ก็เหมือนไม่ได้เข้าใกล้ตัวจริงเลย คนร้ายไม่มีเบาะแส ไม่มีลายนิ้วมือ ไม่มีพยานเห็นหน้า หรือเพราะมันไม่ใช่มนุษย์อีก เพียงศพเดียวจะครบเจ็ด และพิธีกรรมจะจบสมบูรณ์ แต่ใครจะเป็นรายที่เจ็ด และสำคัญที่สุด มันจะหยุดจริงหรือหลังรายที่เจ็ด หรือจริงๆแล้วมันเพิ่งเริ่ม
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เมืองซากะ เงียบสงัด ชาวบ้านหวาดกลัว คำสาปวันพุธยังไม่จบสิ้น ผู้หญิงหลายคนหนีออกจากเมือง ร้านค้าปิดตั้งแต่บ่าย ถนนไร้ผู้คนในคืนวันพุธ จนกระทั่ง ค่ำวันพุธต้นเดือนกันยายน ฮิโรมิ หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปี พนักงานร้านขายเครื่องสำอาง หายตัวไปหลังเลิกงาน เพื่อนร่วมงานคนสุดท้ายที่เห็นเธอ บอกว่าฮิโรมิเดินออกจากร้าน ตรงไปที่รถจักรยาน แต่เธอไม่เคยกลับถึงบ้าน
สามวันต่อมา ชาวนาในเมืองเล็กๆ ชานเมืองสากะกำลังไถนาในทุ่งร้าง พลันเห็นบางสิ่ง แปลกตา ร่างมนุษย์นอนคว่ำหน้าในโคลนเปียก เมื่อตำรวจมาถึง พวกเขารู้ทันทีว่าเป็นเธอ ฮิโรมิ เหยื่อรายที่เจ็ด มือของเธอถูกมัดด้วยเชือกไนล่อน ลำคอมีรอยรัดลึกชัดเจน แต่ที่น่าขนลุกคือสิ่งที่ปักอยู่กลางหน้าอกของเธอ ดอกไม้แห้งสีขาว ซึ่งไม่มีใครรู้ที่มา
ไม่มีพยาน ไม่มีรอยเท้า ไม่มีแม้แต่ลายนิ้วมือ เงาของฆาตกรยังคงลับเร้น ตำรวจเริ่มรวบรวมผู้ต้องสงสัย ชายหนุ่มคนหนึ่ง เคยก่อคดีล่วงละเมิดทางเพศในอดีต เขาถูกจับและสอบสวน
ผล ดี เอ็น เอ ไม่ตรง แต่เขารับสารภาพ สารภาพทั้งที่หลักฐานไม่ชี้ไปที่เขา คำสารภาพนั้นเต็มไปด้วยคำพูดสับสน ฉันเห็นมัน มันสั่งให้ฉันทำ มันอยู่ในป่า มันนับเลข เขาถูกตัดสินจำคุก แต่ในปี สองพันห้า หลักฐานใหม่ทำให้เขาถูกปล่อยตัว เขาไม่ใช่คนร้าย แล้วใครล่ะ ใครที่ฆ่าผู้หญิงเจ็ดคนตลอด สิบสี่ ปี ในป่ามีคนพบศาลเจ้าร้าง เชื่อพิธีกรรมโอชิเมะแขวนอยู่ ขาดรุ่ย ภายในมีชุดกิโมโนหญิงเจ็ดชุด วางเรียงเหมือนรอใครบางคนกลับมาใส่ ข้างศาลเจ้ามีเบาะรองนั่งเก่า ฝุ่นจับแน่น แต่เหมือนเพิ่งมีคนใช้นั่ง กล้องบันทึกเสียงที่ตั้งไว้ บันทึกเสียงลมหายใจเบาๆ และเสียง อิจิ นิ ซัง ชิ โกะ เสียงนับเลขภาษาญี่ปุ่นโบราณ ช้า ช้า นักข่าวหนุ่มผู้พยายามเปิดโปงคดีนี้ตั้งกล้องซ่อนไว้
คืนวันพุธ เขาเดินเข้าไปในป่าเพียงคนเดียว แล้วเขาก็หายตัวไป กล้องจับภาพสุดท้าย เงาดำสูงใหญ่เคลื่อนผ่านกล้อง เสียงสุดท้ายที่บันทึกไว้คือเสียงเขาเอง มันอยู่ที่นี่ มันยืนข้างหลังฉัน กำลังนับเลข ไม่มีใครพบตัวเขาอีก คดี The Wednesday Strangler กลายเป็นตำนานเงามืด ตำรวจปิดแฟ้มระบุสถานะ คนร้ายไม่สามารถระบุได้ แต่ชาวบ้านไม่เชื่อว่าคดีนี้จบแล้ว
ทุกคืนวันพุธ บางคนได้ยินเสียงนับเลขแผ่วเบาจากป่า บางคนฝันเห็นชายชุดดำ ยืนใต้ต้นสน รอเหยื่อรายต่อไป
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งปีหลังเหยื่อรายสุดท้ายถูกพบ เมืองซากะกลับเข้าสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง หรืออย่างน้อย นั่นคือสิ่งที่ตำรวจเชื่อ แต่มีคนหนึ่งที่ไม่ยอมให้คดีนี้จบ เคนจิ ยามามุโตะ นักข่าวท้องถิ่นวัย สามสิบเอ็ด ปี คนที่ตามคดีนี้มาตลอด เขาเชื่อว่า The Wednesday Strangler ยังไม่หยุด มันแค่ซ่อนตัว คืนวันพุธ เขากับเพื่อนตากล้องคนหนึ่ง เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อใกล้ป่าทางตะวันตก ร้านเดียวกับที่เหยื่อรายที่สี่และหกเคยไปก่อนหายตัว พวกเขาขอกล้องวงจรปิดจากคืนวันพุธที่นั่น เขาเห็นมัน เงา ชายรูปร่างสูง ผอม ยืนอยู่นอกหน้าต่างร้าน เขาไม่ขยับ ไม่เดิน ไม่หันหน้า ยืนนิ่งอยู่นานเกือบ สิบห้า นาที แต่สิ่งที่หลอนที่สุด คือเวลาที่กล้องจับภาพเขา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที วันพุธ เวลาเดียวกันกับที่เหยื่อทุกรายหายตัว ภาพต่อไป เงานั้นหายไปทันที เหมือนละลายไปกับความมืด เพื่อนตากล้องเริ่มกลัวขอหยุดสืบ แต่เคนจิกลับยิ่งอยากรู้ เขาค้นภาพวงจรปิดเก่าอีกสามร้านใกล้จุดพบศพรายต่างๆ เงานั้นโผล่ในทุกเทป ยืนจ้องกล้อง นิ่ง เหมือนจงใจให้เห็น บางภาพเหมือนเห็นแสงขาวเล็กๆ วูบจากมือของมัน บางภาพเห็นเงาอีกเงาหนึ่งเล็กกว่า เหมือนเด็กผู้หญิงยืนข้างๆ เด็กคนนี้คือใคร
ภาพหยุด ภาพสั่น แล้วไฟดับกระทันหันในทุกเทป ใครบางคนไม่อยากให้เห็นต่อ คืนถัดมาวันพุธ เคนจิตั้งกล้องหน้าบ้านตัวเอง เพราะเขาเชื่อว่ามันกำลังดูเขาอยู่ เที่ยงคืน กล้องจับภาพ เงาสูง ผอม ยืนตรงต้นไม้หน้าบ้านเขา นิ่ง ไม่ขยับ เหมือนเฝ้ารอ แล้วภาพตัดไป กล้องดับ เคนจิรีบเปิดประตูออกไปดู ไม่มีใคร แต่บนพื้นมีดอกไม้แห้งสีขาว เหมือนที่ปักบนศพเหยื่อรายสุดท้าย วันรุ่งขึ้น เคนจิหายตัวไป ไม่มีใครพบตัวเขาอีก กล้องวงจรปิดตัวสุดท้ายจับภาพได้เพียง เงาเดินผ่านหน้าบ้านช้าๆ หายไปทางป่าทางตะวันตก มือมันจูงมือเด็กผู้หญิงตัวเล็กในชุดกิโมโนสีขาว ใครกัน ทำไมไม่มีใครเคยเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้มาก่อน หรือว่าเธอคือเหยื่อรายแรก หรือเป็นสิ่งที่อยู่ข้างมันตลอดมา ในแฟ้มคดีของตำรวจ นักสืบคนหนึ่งเขียนบันทึกส่วนตัวไว้
คดีนี้ผิดธรรมชาติ คนร้ายไม่ใช่มนุษย์ มันคือเงาจากอดีต เงาที่ไม่ตาย และมันกำลังหารายที่แปด
ในคืนวันพุธถัดมา หญิงสาวในเมืองซากะ ชื่อมิโดริ บอกว่าได้ยินเสียงเคาะประตูบ้านตอนตีหนึ่ง เมื่อเปิดออกไม่มีใคร แต่บนพื้นมีตุ๊กตาไม้เก่า ใส่ชุดกิโมโนสีขาว เหมือนกับที่พบข้างศพเหยื่อรายที่ห้า มิโดริหนีออกจากเมืองในวันถัดมา แต่คำสาปไม่ได้ตามเธอไป มันยังคงอยู่ในซากะ และทุกคืนวันพุธ บางคนยังเห็นเงาสูงผอม จูงมือเด็กผู้หญิง เดินข้ามถนนเงียบๆ มุ่งหน้าสู่ป่า ราวกับกำลังตามหาเหยื่อรายต่อไป หรือใครบางคนกำลังรอให้มันมาหา
คืนนั้น คืนวันพุธ หน่วยตำรวจพิเศษ รวบรวมกำลัง ตัดสินใจเข้าไปในป่าตะวันตกของเมืองซากะ ที่นั่นคือสถานที่สุดท้ายที่กล้องของนักข่าวเคนจิบันทึกภาพเงาไว้ พวกเขาต้องการพิสูจน์ว่ามีคนอยู่จริง หรือว่ามีสิ่งอื่นที่ซ่อนอยู่ในเงาไม้ ทีมสืบสวนเดินลึกเข้าไป ผ่านซากศาลเจร้าง ที่เคยพบชุดกิโมโนเจ็ดชุด และเชือกพิธีกรรมขาดรุ่ย ในศาลเจ้ามีสิ่งใหม่
ชุดกิโมโนชุดที่แปดสีดำสนิท วางเรียงเคียงกับเจ็ดชุดก่อนหน้า ของใคร เสียงบางอย่างดังแผ่วๆจากในป่า อิจิ นิ ซัง ชิ โกะ โรคุ ชิจิ เสียงนับเลขหยุดที่ชิจิ เลขเจ็ด จากนั้นทุกอย่างเงียบลง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้าไปใกล้ศาลเจ้า ที่มุมเสาไม้เก่า พบเบาะรองนั่งเก่าๆปกคลุมด้วยฝุ่น แต่เมื่อใช้มือเช็ด กลับพบว่า ร้อน เหมือนเพิ่งมีคนหรืออะไรบางอย่างนั่งอยู่ที่นั่นเมื่อไม่นาน ใคร ทันใดนั้น เครื่องบันทึกเสียงของทีมสืบสวน บันทึกเสียงกระซิบเบาๆฮาชิ แปด ใครพูด ทุกคนหันขวับไปทางเสียง ใต้ต้นสนเก่าใกล้ริมลำธาร เงาสูงผอมในชุดดำ ยืนจ้องตรงมา นิ่ง ไม่ขยับ ไม่พูด และข้างมัน คือ เด็กผู้หญิงตัวเล็กในชุดกิโมโนขาว เด็กคนนั้นยกมือขึ้น ชี้มาที่หนึ่งในตำรวจ แล้วรอยยิ้มแปลกประหลาดก็ค่อยๆปรากฏบนใบหน้าซีดขาวของเธอ เหมือนรอยยิ้มของศพมิกกิ เหยื่อรายที่หก เจ้าหน้าที่ตะโกนเรียกเพื่อน
เงานั้นเคลื่อนตัวเข้ามาช้าๆ แต่ทันใดภาพทุกอย่างหายวับไป ราวกับไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย เหลือเพียงตุ๊กตาไม้เก่าในชุดกิโมโนสีขาววางอยู่แทน พวกเขารีบถอนกำลัง แต่ในรถตำรวจเครื่องสื่อสารกลับดังขึ้นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบา ว่า รายที่แปดยังไม่สมบูรณ์ ทีมสืบสวนสั่นสะท้าน เพราะเสียงนั้นไม่ใช่เสียงจากคน และชัดเจนว่าไม่ได้มาจากใครในทีม เมื่อเทปบันทึกถูกส่งตรวจผลออกมา คลื่นเสียงนี้ผิดปกติ ความถี่ต่ำไม่ใช่เสียงมนุษย์ คดี The Wednesday Strangler ถูกปิดแฟ้มอีกครั้ง คนร้ายไม่สามารถระบุได้ แต่ตำนานยังคงดำเนินต่อไป ชาวบ้านในสากะยืนยันว่า ทุกคืนวันพุธจะมีเงาสูงผอม จูงมือเด็กผู้หญิง เดินข้ามสะพานไม้เก่ามุ่งหน้าเข้าป่าตะวันตก และใครก็ตามที่เผลอมองตามจะฝันถึง เสียงนับเลขในภาษาญี่ปุ่นโบราณ อิจิ นี ซัง จิ โก โรกุ ชิจิ ฮัตชิ แปด รายที่แปด และไม่มีใครรู้ว่า รายที่แปดจะเป็นใคร อาจเป็นคุณที่ฟังเรื่องนี้ คืนนี้เป็นคืนวันพุธ
เมื่อเวลาผ่านไป คดี The Wednesday Strangler กลายเป็นเรื่องเล่าขานในหมู่ชาวเมืองซากะ และนักสืบทั่วประเทศ คดีที่ไม่มีคำตอบ ฆาตกรที่ไม่มีตัวตน ฆาตกรรมต่อเนื่องที่พรากชีวิตหญิงสาวเจ็ดคน และเรื่องลึกลับที่ยากจะอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ จากการสืบสวน จากคำให้การที่ไม่สมเหตุสมผล สัญญาณประหลาดในกล้องวงจรปิด และเสียงนับเลขในภาษาญี่ปุ่นโบราณ คดีนี้ไม่เหมือนคดีฆาตกรรมทั่วไป มันเหมือนคำสาปหรือความเจ็บปวดในอดีตที่ไม่อาจปลดปล่อย และต้องวนเวียนหาคนที่จะเติมเต็ม รายที่ แปด ที่ยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่ถูกพบ